สวัสดีครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมจะมา อธิบายนะฮะหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า เงินกู้แบบ clean loan สินเชื่อแบบ clean loan นะ สินเชื่อแบบ clean loan หรือเงินกู้แบบ clean loan คืออะไรนะ clean ที่แปลว่าสะอาด loan ที่แปลว่าเงินกู้เนี่ยนะจริงๆแล้วสำหรับคำว่า clean loan คือ เป็นหนี้หรือเงินกู้ที่ ไม่มีอะไรค้ำประกัน นะความหมายก็คือว่ามันก็เป็นเพียงแค่ อาจจะเรียกว่าไม่มีการค้ำประกันไม่ได้นะเรียกว่าไม่มีหลักประกันดีกว่านะครับไม่มีหลักประกันนะเป็นเพียงแค่การเซ็นค้ำประกัน นะหรืออาจจะเป็นแค่การกู้เฉยๆโดยไม่ต้องเซ็นค้ำประกันนะอย่างสินเชื่อ clean loan ที่ผม พูดปุ๊บเพื่อนๆรู้จักทันทีคือ หนี้บัตรเครดิตทั้งหลายนะฮะบัตรกดเงินสดสินเชื่อบุคคลทั้งหลายเนี่ยเรียกว่า สินเชื่อแบบ clean loan นะครับคือไม่มีหลักประกันและไม่มีคนค้ำประกัน นะสินเชื่อแบบ clean loan เป็นสินเชื่อที่หลายๆคน เขาเรียกว่า ถูกอกถูกใจเพราะว่ามันไม่ต้องใช้หลักประกันมันไม่ต้องยุ่งยากนะครับแล้วก็ ในอนาคตเนี่ยนะฮะ ในอนาคตอันใกล้หรือชั่วโมงนี้แหละนะมันก็จะมีสินเชื่อที่เป็นหนี้ clean loan ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่า สินเชื่อที่เรียกว่าเขาเรียกว่า digital lending นะครับที่เป็นสินเชื่อที่ปล่อยกู้กันง่ายๆนะอยู่ดีๆบางทีเราโอนเงินเข้าออกบัญชีแบบดีๆนะครับมันจะมี SMS เตือนมาจากธนาคารแล้วว่า อนุมัติสินเชื่อให้เท่านั้นเท่านี้นะถ้ากดรับภายในกี่นาทีเนี่ยได้เลยนะ หรือว่าเป็นสินเชื่อที่อย่างกสิกรเนี่ยนะฮะก็เขาเรียกว่าอะไร Line BK นะฮะก็สมัครกันง่ายๆนะครับ แล้วก็เป็นแอปสินเชื่ออะไรอีกเยอะแยะไปหมดนะครับ ซึ่งอย่างล่าสุดเนี่ยนะครับก็จะมีข่าวว่า ไทยพาณิชย์นะฮะก็เปิด เขาเรียกว่าไงเป็นยานแม่นะ SCBX นะแล้วก็แตกบริษัทลูกออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งบริษัทที่ ไทยพาณิชย์นะฮะไปจับมือกับ AIS นะชื่อบริษัท AISCB นะฮะ ก็ตัวนี้จะเป็นการปล่อยสินเชื่อที่เรียกว่าเป็น clean loan นี่แหละนะเป็นสินเชื่อที่แบบปล่อยกันแบบวงเงินไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าอนุมัติกันเร็วนะใช้ระบบฐานข้อมูลนะ Big Data แล้วก็ใช้การ วิเคราะห์จาก AI นะครับก็จะเป็นสินเชื่อประเภท clean loan เหมือนกันนะสินเชื่อประเภท clean loan เนี่ยหลายคนบอกว่าเฮ้ยให้กู้แล้วไม่กลัวหรอวะว่าจะเป็นหนี้เสียนะ คนให้กู้เนี่ยเขาบอกว่าเขาศึกษาพฤติกรรมของคนคนนั้นมาค่อนข้างดีแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสที่จะเป็นหนี้เสียมีไหมแต่เขาบอกว่ามันน่าจะควบคุมได้และมีอาจจะไม่เยอะนะครับ เพราะพฤติกรรมของคนคนนั้นเนี่ยไม่เคยมีปัญหานะยกตัวอย่างเช่นอย่าง AIS กับ ไทยพาณิชย์ร่วมกันเนี่ยนะก็ผมก็เข้าใจว่า AIS ก็คงจะเอาฐานข้อมูลของลูกค้า ที่เป็น ลูกค้าเบอร์โทรศัพท์ของ AIS ทั้งหลายเนี่ยรวมถึงตัวผมเองด้วยเนี่ย นะครับเขาอาจจะมาวิเคราะห์นะจากการจ่ายค่าโทรศัพท์นะอย่างของผมเองเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาจะให้หรือเปล่าเพราะว่า ผมใช้โทรศัพท์เดือนหนึ่งค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะ ค้างจ่ายอยู่ประมาณ2เดือนตลอดเวลา <laughs> นะครับ2เดือนจ่ายทีนึงหรือว่าช่วงไหนเอา เคลียร์ให้หมดไปเลยก็ได้นะก็โอ้หลายตังค์อยู่เหมือนกันเดือนนึงผมใช้โทรศัพท์ 2,500 ถึง 3,000 นะ2เดือนก็ล่อไป 6,000 แล้ว นะครับ ก็จะใช้แบบนี้ตลอดนะแล้วก็อาจจะมีบ้างเคยโดนตัดด้วยนะเพราะว่าลืมไม่ได้ไปจ่ายนะเขาเตือนแล้วแหละแล้วก็ครับครับเดี๋ยวจะไปจ่ายนะอะไรเงี้ย บางทีมันก็จ่ายมือถือผ่านแอปได้นะแต่ว่าบางครั้งมันก็ จ่ายไม่ได้มันแล้วแต่จังหวะโอกาสก็ลืมนะก็ไม่ได้จ่ายนะพอไม่ได้จ่ายก็โทรศัพท์โดนตัดพอโดนตัดก็ต้องรีบไปจ่ายพอไปจ่ายก็กลับมาใช้ใหม่ได้อันเนี้ยนะ จะเรียกได้ว่าประวัติของผมเองเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อันนี้ก็อาจจะไม่ได้รับการอนุมัตินะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ใช้ บริการของ AIS อยู่นะครับแล้วก็ชำระตรงตลอดนะอันเนี้ยผมว่านะเดี๋ยววันดีคืนดีพอเขาเปิดบริษัท AISCB เรียบร้อยเนี่ย จะมี SMS หรืออีเมลหรืออะไรก็ตามหรือเจ้าหน้าที่โทรเข้าไปหาเลยนะว่าเราอนุมัติสินเชื่อให้คุณเท่านั้นเท่านี้นะแล้วเขาก็จะมาวิเคราะห์จาก ยอดใช้จ่ายของตัวค่าโทรศัพท์นะครับ ว่านะฮะว่าเป็นอย่างไรนะแล้วก็ดูพฤติกรรมการใช้ นะอินเทอร์เน็ตนะครับผ่านมือถือนะคือแบบมันจะรู้เลยแหละ <laughs> มันจะรู้เลยนะครับมันจะรู้เลยว่าคุณเป็นคนอย่างไรประเภทไหนทำงานที่ไหนมันก็อาจจะรู้ด้วยนะมันก็อาจจะรู้เลยว่าคุณทำงานที่ไหนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสินเชื่อ clean loan ที่เป็นสินเชื่อที่ เขาเรียกว่าไงมันเป็นเทรนด์ตอนนี้แต่ว่าอย่างที่บอกนะมันก็จะเป็นเฉพาะสินเชื่อรายย่อยเป็นส่วนใหญ่นะสินเชื่อที่เป็น สินเชื่อธุรกิจสินเชื่อรายใหญ่เนี่ยสินเชื่อ clean loan เนี่ยอาจจะไม่ได้นะอาจจะไม่ได้ทีเนี้ยต้องบอกก่อนว่าโอเคยกตัวอย่างเช่นเงินกู้ทั่วไปนะสินเชื่อบุคคลบัตรกดเงินสดบัตรเครดิตทั้งหลายเนี่ย สมมุติว่านะเขาปล่อยสินเชื่อ clean loan ให้คุณเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วเกิดคุณไม่ได้ไปชำระหนี้เขา จะเกิดอะไรขึ้น หลายคนบอกว่าพ่อเป็นหนี้บัตรเครดิตแล้วลูกต้องมาใช้หนี้แทนพ่อหรือเปล่านะ คนที่อยู่ในบ้านเป็นหนี้บัตรเครดิตนะแล้วมันจะมายึดบ้านได้ไหมเพราะไอ้คนนี้มันมีชื่ออยู่ในบ้านหลังนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ หลักเกณฑ์ง่ายๆนะครับสำหรับหนี้ clean loan เนี่ยธนาคารมันเสียเปรียบคุณนะ หนี้ clean loan ธนาคารมันเสียเปรียบคุณ นะ ฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวนะถ้าคุณไม่มีทรัพย์สินอะไรให้เขายึดเลยเนี่ยนะหนึ่งอันดับแรกเลยนะครับถ้าเขาจะยึดนะคุณมีทรัพย์สินอะไรหรือเปล่าเช่นอสังหาริมทรัพย์มีไหมบ้านที่ดินคอนโดทาวน์เฮาส์นะหลายคนบอกว่าไม่มีอ่ะ เขาก็ยึดอะไรคุณไม่ได้นะแต่ถ้ามีบางคนบอกว่ามีผ่อนบ้านอยู่ยึดได้เหรอยึดได้ครับ นะ คุณเป็นหนี้บัตรเครดิต ABC นะเป็นหนี้เสียบัตรเครดิต ABC คุณผ่อนบ้านอยู่กับธนาคารกสิกรไทยแล้วกัน บัตร ABC มันก็มายึดบ้านหลังนี้ไปขายทอดตลาดได้นะ นะยึดได้นะครับถึงแม้เราจะมีบ้านที่เป็นหนี้ธนาคารอยู่เขาก็ยึดได้นะอันนี้เข้าใจนะแต่ถ้าไม่มีเขาก็ยึดอะไรคุณไม่ได้พอถ้าเกิดคุณไม่มีบ้านไม่มีทรัพย์สินที่เป็นอสังหาริมทรัพย์เขายึดบ้านยึดอะไรไม่ได้เขาจะไปยึดอะไรต่อไป ยึดเงินเดือนคุณ นะครับอายัดเงินเดือนคุณนะเขาจะอายัดเงินเดือนถ้าเกิดเงินเดือนคุณเกิน 20,000 เขาจะไปตามยึด นะ ไปตามอายัดไม่ใช่แค่คำว่ายึดแล้วกันยึดเงินเดือน นะครับหรือนะครับต่อมาเขาจะอะไรอีกนะ เดี๋ยวนะถ้าเงินเดือนก็จะมีแยกย่อยเช่น OT โบนัสคอมมิชชั่นนี่เขาได้หมดยึดได้หมดนะแต่ว่ามีสัดส่วน 30-50% อันนี้ผมจำไม่ได้แล้วนะแต่ยึดได้แต่ว่าถ้าใครที่เงินเดือนเกิน 20,000 เนี่ยเขายึดได้ ในส่วนที่เกิน 20,000 นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ถึงก็ไม่โดนยึดเพราะเขาจะเหลือไว้ให้ใช้จ่ายนะเพราะว่าถือว่าคนที่เงินเดือนต่ำกว่า 20,000 เนี่ยเป็นอะไรที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะถ้าไปยึดอายัดเงินเดือนเนี่ยเดี๋ยวไม่พอกินพอใช้เดี๋ยวมีปัญหาอะไรตามมาเยอะเขาก็จะไม่ให้ตัวนี้นะเป็นพรบที่ออกมาอยู่นะครับ ทีนี้นอกจากเงินเดือนมีอะไรสมมุติว่าเราเงินเดือนไม่ถึง 20,000 ถามว่าเราไม่โดนยึดใช่ไหมไม่โดนยึดครับเงินเดือนไม่โดนยึดละแต่มันมาอายัดบัญชีเงินฝากคุณได้นะคนบางทีบางคนก็งงเอ้าก็เงินเดือนไม่ถึง 20,000 แล้วมันจะมาอายัดบัญชีเงินฝากได้ไงมันอายัดได้นะเช่นคุณเงินเดือนแค่ 19,000 แต่คุณเป็นคนที่เก็บเงินเก่งมากเลยแต่ไม่ยอมใช้หนี้บัตรเครดิตนะมีเงินเก็บเงินฝากอยู่ 2-3 แสนเงี้ย นะมันอายัดเงินเดือนคุณไม่ได้แต่ถ้ามันเจอบัญชีเงินฝากคุณมันยึดได้ นะครับมันยึดได้นะครับ ต้องระวังนะครับนะนี่คือหลักการใหญ่ที่เขายึดกันก็แค่นี้แหละนะส่วนคุณจะมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านกับใครหรือเป็นหลานไปอยู่อาศัยอยู่กับคุณลุงคุณป้าคุณลุงคุณป้ามึงเอาชื่อออกไปจากบ้านกูเลยนะเดี๋ยวบ้านกูโดนยึด ไม่เกี่ยวนะฮะเขาจะยึดทรัพย์สินเขาดูที่หลังโฉนดนะมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านไม่เกี่ยวไม่ใช่ถือว่ามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านแล้วจะเป็นเจ้าของทรัพย์สินบ้านไม่ใช่นะครับไม่เกี่ยวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับทีนี้สินเชื่อประเภท clean loan เนี่ยเป็นสินเชื่อที่มีอัตราดอกเบี้ยจะค่อนข้างแพงนะครับแล้วก็ถ้าเป็นลูกค้าอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะบัตรเครดิตสินเชื่อบุคคลทั้งหลายเนี่ยก็นี่คือ clean loan แต่สำหรับสินเชื่อธุรกิจนะธุรกิจ SME เนี่ยมี clean loan ไหมมี นะมี Product clean loan 5 ล้าน 10 ล้านมีนะ เยอะแยะไปหมดเลยนะแต่ว่า มีจริงๆแล้วบางครั้งเนี่ยมันจะมีสินเชื่อที่ไม่ต้องใช้หลักอะไรเป็นหลักประกันเนี่ยแต่ว่า บางอันจะมีบสย.ค้ำประกัน บางอันจะมีบสย.ค้ำประกันแต่บางอันไม่มีอะไรค้ำประกันเลยก็มีนะสินเชื่อ clean loan เนี่ยนะครับมีนะลูกค้าผมก็เคยได้หลายๆเคสนะทีนี้ต้องบอกว่า ใครที่เป็นธุรกิจ SME เนี่ยแล้วจะกู้สินเชื่อ clean loan ได้นี่ต้องเจ๋งพอสมควรนะแล้วเขาเรียกว่า performance ต้องดีและ profile ต้องแบบแน่นเลย profile ต้องแบบน่าเชื่อถือสุดๆอะนะครับคือลูกค้าเก่าแก่นะเป็นลูกค้าเก่าแก่ของธนาคารกันมา 20-30 ปีเอาเฮีย เอาเงินไปใช้สัก5ล้านไม่ต้องมีอะไรค้ำเลยเฮียมาเซ็นกู้ให้เลยเอาเฮียเอาตัวเฮียเองแหละค้ำนะมันมีนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกว่า คุณต้องประวัติการเงินดีมากนะครับโปรไฟล์ดีประวัติการเงินดีเครดิตบูโรดี นะครับงบการเงินดีนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าไงมีทรัพย์สินที่แบงก์มันสามารถเช็คได้ว่าคุณมีทรัพย์สินอะไรอยู่เยอะนะเพราะว่า คุณเขาให้คุณกู้แบบไม่มีหลักประกันแต่คุณมีทรัพย์สินอื่นๆอยู่เนี่ยเกิดคุณเป็นหนี้เสียมันตามยึดได้ถ้าเกิดคุณเอาออกไม่ทันคุณหมายถึงว่าคุณยักย้ายถ่ายเทไม่ทันนะ นะหรือว่า statement เดินดีเดินกระฉูดนะอย่างที่บอกนะถ้า statement เดินดีเดินกระฉูดงบการเงินก็ต้องสวยตามไปด้วยนะครับมีประมาณ 3-4 ข้อนี้กู้ผ่านแน่นอนสินเชื่อ clean loan นะก็แต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะมีบสย.ค้ำประกันนะครับก็ สรุปให้ฟังตามนี้นะนี่คือสินเชื่อ clean loan นะหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าคืออะไรนะนี่ก็คือสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันนะครับสินเชื่อ clean loan อันเนี้ย เราได้เปรียบธนาคารนะถ้ามีปัญหากันขึ้นมาเพราะ เราวัดดวงพูดง่ายเราชักดาบธนาคารทำอะไรฟ้องอะไรยังไงถ้าเราไม่มีทรัพย์สินอะไรให้มันยึดมันก็จบนะครับประมาณนี้นะนี่ก็เอามาเล่าให้ฟังบางคนก็อาจจะรู้แล้วบางคนก็อาจจะไม่รู้นะฮะก็สินเชื่อ clean loan คือสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันนั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆกับ หลายๆคนนะที่อยากจะกู้เงินและไม่เข้าใจคำว่าสินเชื่อ clean loan นะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่น้อยและก็ไม่น้อยมากนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ